สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะเราอยู่กันในเกม Tree of Savior อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ 2 อาชีพยอดนิยมในเซิร์ฟเวอร์ JAPAN นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Shield Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาส่องอาชีพยอดนิยมนะครับในเซิร์ฟเวอร์ JAPAN ว่าเขานิยมเล่นอาชีพอะไรกันมากที่สุดนะครับ โดยผมจะส่องอยู่ 2 แบบด้วยกันนะ แบบแรกคือทางด้านซ้ายสุดนะครับ ก็คือค่าพลังสูงสุดนั่นเอง แบบที่ 4 นะครับก็คือ arena นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ 1 กันก่อนนะครับ ก็คือแบบค่าพลังสูงสุดนะครับไปสำหรับค่าพลังสูงสุดนะครับในสายนักธนูนะครับ อันดับที่1นะครับจะเป็นเมอร์เกนนั่นเองนะครับ อันดับที่2นะครับเป็นเฟเชอร์ อันดับ3ก็เป็นเมอร์เกนแล้วก็เฟเชอร์เฟเชอร์เฟเชอร์ เมอร์เกนเฟเชอร์ เอ๊ะมีอยู่2อันเหรอ อันดับที่ 13นะครับจะเป็น Ranger นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเมอร์เกนกับเฟเชอร์นะครับ ใช่ไหม อ่ะมี Ranger บ้างปะปายนะครับอ่ะอันดับที่ 19 นะครับ มี Archer หลงมา 1 คนนะครับ โอเค เป็นเมอร์เกนเฟเชอร์ ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เฉลี่ยกันเนาะในสายอาชีพนักธนูนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็คือสรุปได้เลยนะ ผมได้ทำการส่อง top 100นะครับ ในสายนักธนูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาชีพที่เล่นมากที่สุดในสายนักธนูที่เป็นค่าพลังนะครับ ก็จะมีเมอร์เกนนะครับรองลงมาก็จะเป็นเพชเชอร์นะครับ ไล่มาก็จะเป็น Ranger นะครับ ไล่มาท้ายสุดนะครับก็จะเป็น Archer นะครับ เป็นอาชีพคลาสสิกของนักธนูนั่นเอง ต่อไปนะครับมาดูในสายอาชีพนักดาบกันบ้างนะครับอันดับที่ 1 จะเป็นเมอร์มิโลนะครับ อันดับที่ 2 จะเป็น Highlander อันดับที่3นะครับจะเป็นเพลเทสตานะครับ ไล่มาก็เป็น Highlander เมอร์บิโลเพลเทสตา Highlander เมอร์มิโลเพลเทสตา Highlander มันใกล้เคียงกันมากนะ เพลเทสตากับ Highlander ค่อนข้างใกล้กันนะครับ มี Swordsman ด้วยนะครับ หลงมาอันดับ 21 นะ Swordsman ก็จะเป็น เมอร์มิโลน่าจะเยอะสุดนะครับ ไล่มาก็จะเป็นเพลเทสตาแล้วก็ Highlander นะครับ มี Swordsman หลงมาคนเดียว สรุปนะครับ อาชีพยอดนิยมนะครับในสายนักดาบนะครับ เท่าที่ผมไล่ดูจาก top 100เนี่ย นิยมเล่นมากที่สุดก็จะเป็น Murmillo นะครับ ไล่มาก็จะเป็น Peltasta แล้วก็ Highlander ท้ายสุดก็คือ Swordsman นั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งว่าอันนี้ยอดนิยมในเรื่องของค่าพลังแล้วก็สายอาชีพนั้นๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นยอดนิยมนะครับในสายนักเวทกันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 ที่เราเห็นนะครับก็คือเวทน้ำแข็งนั่นเองนะครับหรือว่า Psychomancer นะครับ อันดับ 2 จะเป็น Wizard อันดับ 3 ก็เป็น Wizard อันดับ 4 นะครับเป็น Element หรือว่าเวทรวมนะครับ อันดับ 5 เป็น Pyro อันดับ 6 ก็เป็น Wizard 7 8 9 10 เป็น Element หรือว่าเวทรวมนะครับ แล้วก็จะมี Wizard เวทรวม แล้วก็เป็นไฟ เวทรวม รู้สึกว่าเวทรวมจะเยอะสุดนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนนะ โอ้ ใช่ครับ เวทรวมเยอะสุดเลยนะสำหรับอันดับยอดนิยมนะครับ ในสายนักเวท เท่าที่ผมไล่ดู top 100นะ ที่นิยมมากที่สุดนะครับ ในด้านค่าพลังนะ ก็จะเป็น Element นะครับ หรือว่าเวทรวมนะครับ ไล่มาอันดับที่2นะครับ จะเป็นเวทน้ำแข็งนะครับ หรือว่า Psychomancer อันดับ3นะครับจะเป็น Wizard นะครับ ท้ายสุดเลยคือ Pyromancer หรือว่าเวทไฟนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในสายนักเวทนะ ต่อไปจะเป็นอันดับยอดนิยมนะครับในสายของพระกันบ้างนะครับ อันดับที่1นะครับคือ Cleric นั่นเองนะครับ อันดับที่2ก็ยังคงเป็น Cleric นะครับ อันดับที่3นะครับจะเป็นด็อกเตอร์นั่นเอง อันดับ4นะครับก็จะเป็น Cleric นะครับ อันดับ 5 และ 6 7 น่าจะเป็น Paladin นะครับสัญลักษณ์นี้ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมดูก่อนใช่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Paladin นะครับ ส่วนอันดับ8นะครับจะเป็น Inquisitor นะครับหลงมาอยู่หน่อเดียวนะเดี๋ยวไล่ดูก่อน โอ้ด็อกเตอร์เยอะนะด็อกเตอร์กับ Paladin นะครับ ค่อนข้างเยอะเฮ้ยตอนแรกนึกว่าพระเยอะสุดไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวไล่ไปสัก100นะครับ โอ้ด็อกเตอร์เยอะมากนะครับ เยอะมากด็อกเตอร์เยอะมาก จากที่ผมลองไล่อันดับดู top 100ในค่าพลังสูงสุดนะครับในสายพระเนาะอันดับที่ 1 ที่เห็นเยอะที่สุดนะครับก็คือด็อกเตอร์นะครับหรือว่าอาชีพหมออีกานั่นเองนะไล่ลงมาใกล้ๆกันอ่ะก็จะเป็น Cleric กับ Paladin นะครับสองอาชีพนี้คือใกล้กันมากเลยนะที่โหล่เลยคือ Inquisitor นะครับอันนี้โหล่สุดเลยนะครับในสายพระนั่นเองต่อไปนะครับเป็นอันดับยอดนิยมนะครับในสายอาชีพนักฆ่ากันบ้างนะครับอันดับที่1นะครับก็คือ Scout นั่นเองนะครับ2และ3เนี่ยเป็นชิโนบินะครับอันดับ4นะครับเป็น Rogue นะครับอันดับ5 6 7 8 9โอ้โหชิโนบิหมดเลยนะครับมีอันดับ10ลงมานะครับ Assassin จากนั้นก็จะเป็นชิโนบิแล้วก็มี Assassin อยู่บ้างนะครับอันดับ17ก็จะมี Rogue นะครับ19ก็เป็น Scout หลงมาอีกนิดนึงนะครับ โซนใหญ่จะเป็นชิโนบินะ แล้วก็ ไล่มาเป็น Assassin มา ชิโนบิเยอะมากแล้วก็ Assassin นะครับ โอเค Scout กับ Rogue เนี่ยเห็นปะปลายนะครับใกล้เคียงกันเลย เดี๋ยวไล่ไปสัก100นะครับสรุปเลยนะครับจัดอันดับค่าพลังนะครับในสายอาชีพนักฆ่านะครับอันดับที่1เลยนะครับคือชิโนบินั่นเองนะครับ อันดับที่2นะครับจะเป็น Assassin นะครับนี่สัญลักษณ์กะโหลกแดงนี่นะอันดับ3กับ4นะครับใกล้เคียงกันมากเลยนะครับนั่นก็คือ Scout กับ Rogue นั่นเอง Scout เนี่ยคือมีดที่หันทางด้านซ้ายนะครับ มีดที่หันทางด้านขวานะครับก็คือ Rogue นั่นเองนะครับอันนี้คือใกล้เคียงกันมากแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นจัดอันดับยอดนิยมนะครับในโหมด Arena กันบ้างครับ สำหรับอาชีพยอดนิยมนะครับใน Arena อันดับ1กับ2นะครับจะเป็น Cleric หรือว่าพระนั่นเองนะครับอันดับ3จะเป็น Mergen นะครับในสายอาชีพนักธนูนะ อันดับ4ก็จะเป็นพระเหมือนเดิมครับอันดับ5จะเป็นเวทน้ำแข็งนะครับก็คือ Cryomancer นั่นเองอันดับ6ก็พระอีกแล้วนะครับ ไล่มาก็จะเป็น Mergen เวทน้ำแข็งมีเมอร์มิโลอันดับ9ด้วยนะครับ แล้วอันดับ11นะครับก็จะเป็นเพลเทสตานะครับดาบโล่นั่นเอง12ที่34ก็เป็นพระนะครับ15เพลเทสตา16จะเป็น Paladin นะครับ17 18ก็เป็นพระเยอะมากนะ มีเมอร์เกนเมอร์มิโลปะปายเมอร์มิโลก็เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ดูนะครับ มีชิโนบิด้วยนะครับอันดับ28แล้วก็จะมีเฟชเชอร์นะครับอันดับ29หลงมานะ แล้วก็จะมีด็อกเตอร์นะครับ31เมอร์มิโลก็พอเห็นอยู่บ้างชิโนบิเห็นอยู่บ้างนะครับแล้วก็จะมีเวทรวมด้วยหลงมาเนี่ยอันดับ35นะครับ อาชีพก็ค่อนข้างจะคละกันนะครับ 44 42นี่จะเป็นด็อกเตอร์หมดเลยนะครับ มี Highlander ด้วยครับอันดับ45ต่อไปก็จะเป็นเวทธาตุรวมนะครับ มันก็เห็นหลายอาชีพเหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ ปะปายนะครับเดี๋ยวผมดูสัก100อันดับแล้วกันนะจะได้ไล่ถูกนะครับ100อันดับโอเค อาชีพค่อนข้างเฉลี่ยกันนะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับสำหรับอาชีพยอดนิยมนะครับใน arena ที่ผมเห็นเยอะสุดเนาะก็จะเป็นพระหรือว่า Cleric นั่นเองนะครับใกล้ๆกันก็จะมี Mergen นะครับนักธนูกับ Peltasta นะครับนี่ที่เป็นดาบโล่นะที่เห็นใกล้ๆกันนะครับ ไล่มาก็จะเป็นเมอร์บิโลนะครับที่เหลือเนี่ยที่เห็นใกล้ๆกันเลยนะครับก็จะเป็นพวกชิโนบินะครับแล้วก็ด็อกเตอร์ไล่มาก็จะเป็นเวทรวมนะครับหรือ element นะครับ ที่เหลือเนี่ยคือใกล้กันหมดเลยนะเท่าที่ผมได้ สังเกตดูนะครับค่าเฉลี่ยไม่ได้แบบทิ้งกันมากนะเนี่ย Assassin ก็จะมีหลงมาบ้างเวทไฟก็หลงมาบ้างนะครับ ในระดับ top 100นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจัดอันดับยอดนิยมใน Arena นั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบางคนอาจจะมีประสบการณ์เล่นมากกว่าผมนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ว่าเฮ้ยพี่อาชีพนี้ผมเล่นไปใน Arena นี่คือเก่งมากๆหรือว่าในส่วนไหนที่จะเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับท้ายคลิปนะครับฝากกดติดตาม TikTok ให้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า